ข้าวเหนียวเราจะหม่าแล้วนึ่งไปให้ตอนแลงนะคะ
เราจะแช่ข้าวไว้เลยไหม
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียว พอเขาจะเอาไปแช่นะคะ ล้างแช่แล้วก็นึ่งนะคะ เอาไปส่งนะคะ ผู้ประสบภัยนะคะ คณะครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ซอยกันคนละไม้ละมือค่ะ กำลังพากัน คณะครูกำลังพากันแพ็คข้าวนะคะ ไปให้ผู้ประสบภัยนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะค่ะ มีแต่คนสวยๆ ใจดีๆ เนาะ เจ้าก็มีช่องแม่นบ่ อันนี้กำลังสิผัดข้าวเนาะค่ะ ไปให้ผู้ประสบภัย ช่วยเหลือเนาะ แม่นบ่ เว้าม่วนๆ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหมู่บ้านของเฮานี่แหละค่ะ ที่ถูกน้ำท่วมมื้อคืนนี่เนาะค่ะ นี่ที่แพ็คได้เนาะค่ะ กำลังแพ็คใส่ถุงนะคะ
ล็อตบ่าย ล็อตเย็น
นี่ค่ะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
ครูสุภา ครูลุงขอล็อตเช้าก่อน
แพ็คใส่ถุงแบบนี้เนาะค่ะ
อันนี้เราก็คือไปเสริมที่